สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Sport วันนี้เรามารีวิวรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า กับ BYD Atto สาม รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนตั้งตารอคอย เพราะไม่เพียงแต่ดีไซน์จะล้ำสมัยเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้เรียวยาวเข้ากับแนวกระจังหน้าใหม่ที่ดูมีมิติมากขึ้น มีเส้นสายที่ดูแข็งแกร่งผสานความเป็นสปอร์ตและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกัน กันชนหน้าได้รับการดีไซน์ให้ดุดันและดูทันสมัย เส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้ดูพลิ้วไหวและไหลลื่นต่อเนื่องไปจนถึงด้านหลังล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ดูทันสมัยและเสริมความพรีเมียมให้กับตัวรถ ไฟท้ายแบบเลดรูปตัว C ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งด้วยแถบไฟเส้นเดียวทำให้ดูเด่นมากในเวลากลางคืน เสาอากาศแบบครีบฉลามและหลังคาแบบพาโนรามิกซันรูฟก็ยังคงอยู่เช่นเดิมเพิ่มความรู้สึกหรูหราและโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสารภายใน สีภายนอกมีให้เลือกหลากหลายมากขึ้น ทั้งสีใหม่อย่างเทาเงินเมทัลลิกและน้ำเงินเข้มแบบด้านที่ได้รับความนิยมสูง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า BYD ทำการบ้านมาดีมากภายในของ Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบโดยเน้นความทันสมัยและเน้นความสะดวกสบายเป็นหลัก วัสดุที่ใช้มีการอัปเกรดให้พรีเมียมขึ้น เบาะนั่งหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงแบบใหม่มีการเย็บตะเข็บลายพิเศษเพิ่มความหรูหรา และยังนั่งสบายทั้งตอนหน้าและตอนหลัง หน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วหมุนได้แนวตั้งและแนวนอนรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงภาษาไทยที่ตอบสนองได้แม่นยำ หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด ห้า นิ้วที่แสดงข้อมูลได้ครบครันและมีระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี ให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารระบบเสียงจาก Direct ช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงได้อย่างยอดเยี่ยม ห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับผู้โดยสารตอนหลังโดยเฉพาะพื้นที่วางขาและหลังคาพาโนรามิกที่ช่วยให้รู้สึกปลอดโปร่งไม่อึดอัดเบาะพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เมื่อต้องการใช้งานเดินทางไกล มาดูกันในเรื่องของสมรรถนะรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเร่งแซงและขับขี่ในเมืองแบบคล่องตัว อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม วินาทีขับเคลื่อนล้อหน้าให้ความรู้สึกในการควบคุมที่แม่นยำและนุ่มนวล แบตเตอรี่เบลดแบตเตอรี่ความจุ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมงที่เป็นจุดเด่นของ BYD สามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งถือว่ามากเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในแต่ละวัน รองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี สูงสุด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี ที่บ้านใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง ด้านความปลอดภัย Atto สาม ใหม่นั้นไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ครบครันเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบตรวจจับวัตถุรอบทิศทางทำให้การขับขี่ปลอดภัยทั้งในเมืองและนอกเมือง ราคาของ สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม ในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Standard Range และรุ่น Extended Range ที่สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัย โดยรวมแล้ว BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบครัน ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยฟังก์ชันที่ครบครันสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและราคาที่จับต้องได้หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าคันแรก หรืออยากเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถ อี วี นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขีดขีดขีด